ตัดขา
เอา
ไปลงลงนั่งลงดินั่งลงดิ
โอ้โห พี่จัดการได้ไหม คนก็พี่จัดเลยมั้ยพี่ทำไงอ่ะ
เขาแต่เขาไม่เก่งเขาไม่มาเรา
ไม่
นั้น
เอา
แล้วผมก็พยายามที่ว่าจะคุยด้วยดีๆด้วยเหตุและผล
ฟังนะพี่ฟังนะผมมาคุยจับนะ ยังผู้หญิงอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลย ผมพี่ไหมปิดขายต้น
ถึงไม่ฟัง
ไม่ยุ่ง โอเคพี่
เอาที่แรกเห็นไปอยู่ไปช่วย
ทำมวย
ไปทำมวยอยู่
วันนี้ น้องนั่งตรงนี้ไม่ไหวแล้วน้องต้องไปอยู่ที่นู้น
เดี๋ยวข้าววะใช่ไหมน้อง
ถ้าน้องคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวตำรวจจะ
ไม่ทำมือผมนี้ทำไมวะ เพื่ออะไรอ่ะถามจริง โอ้โห ไอ้พวกไฟ ทำไมวะ
ขยับรถไปก่อนครับ ขยับรถออกไปก่อน
อย่ายังกินยังข้าวกินยังพิษโอ้ไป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  ไปไป เอากินพี่
พี่ไปนั่งถนนเลยอ๋อลงแล้วผมลงแล้ว
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดีซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ